สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ มูลาโต้แตกกอใหญ่แค่ไหนดูกันเองค่ะ วันนี้เราจะพามาแอบดูหญ้ามูลาโต้กันค่ะ ที่เห็นเขียวๆในหน้าแล้งแบบนี้นะคะ เป็นมูลาโต้ที่ มีระบบน้ำก็คือบ่อน้ำเสียจากโรงแป้งนะคะ เป็นน้ำที่เสียแล้วปล่อยออกมา เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ อันนี้เห็นเขียวๆก็คือมูลาโต้นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เห็นเขียวๆนี่คือมูลาโต้นะคะ